ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไป เอฟ ซี อีสานโสเหร่ทุกท่านทุกคนพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้เฮากับพาพี่น้อง มาคือเก่าเลยพี่น้องครับช่วงนี้ครับ หลังจากพายุโนรูผ่านไปครับ ผลกระทบของพายุ ก็ดีครับพี่น้องครับผม อันนี้คือทางลงไปหน้า ลงไปหน้าหนองฮู้ครับ บอกพิกัดพี่น้องครับพิกัดตอนนี้ผมคืออยู่ บ้าน เทพประท่าน เทพประท่านไปหาบ้านนาดี ตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด นะพี่น้องครับผม <coughs> นี่ครับทางลงไปหน้าพี่น้องครับ ทางเดียวไปหันคือเป็น บ้านนาดีครับเป็นโขงชีมูลครับตอนนี้น้ำ ขึ้นมาแล้วพี่น้องครับผม น้ำขึ้นมาแล้ว ครับน้ำไปทางผุนไปได้ข้าวโขงชีมูล นี่พอดีบางนี้ปกติที่เที่ยวไป ขี่รถมอไซค์ขี่รถจักรยาน รถอยู่รถเข็นรถไถลงไปได้ครับพี่ลงไปได้ฮอดรถปิกอัพครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลงไปว่าได้แล้วพี่น้องครับผมพอท่วมแล้ว <coughs> ถ้าผมยางนี่กับเพียงหัวเข่าแล้วไปเลิกกับเพียงแอวนะพี่น้องครับผม อันนี้จุดประสงค์ของเฮามามื้อนี้ก็คือว่ามา <coughs> เย็นเพิ่นว่า นี่ว่าเบิ่งเบิ่งดัง เพิ่นได้ใส่ดังไปหน่อย หันหลายหลักยามมันดังว่านั่นใส่ดังหอดเหย้าเพิ่นห้อง อู้นดังเป็นทางใส่ดังบ่เขียงย่ำนี่กินดีดีพี่น้องครับผมแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้มาลักยามดังครับพี่น้องครับมาเบิ่งน้ำท่วมครับเบิ่งท่วมเพีย เดี๋ยวนี้กับเพียงหัวเข่าแล้วลงไปที่เพียงเอวครับ ก็คือว่าจุดประสงค์มื้อนี้ท่านได้บอกจุดประสงค์อยู่ คือคือว่า มาเก็บขี้ไก่เดียนครับฝนตกนี่เก็บขี้ไก่เดียนพี่น้องครับผม อ่ะลงไปเบิ่งครับ อืม ลึกกะอีหลีพี่น้องครับผม ก็อยู่เพียงเอวนี่ตะเก้าที่ใส่เบ็ดครับ เอ่อ เอฟ ซี ผู้ใดครับท่านผู้ชม จะได้ติดตามทางอีสานโสเหร่ครับผมขอบคุณผู้ติดตามคนใหม่ครับผมขอและผู้ติดตามคนเก่าด้วยพี่น้องครับผมขอบคุณหลายพี่น้องครับผม ครับยอดผู้ติดตามก็ใกล้ พ่อพันซับเลยพี่น้องครับผมครับติดตามไปเรื่อยพี่น้องครับผม ครับบางทีเฮาผมก็สิบ่ได้อาจสิบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่อง อาจสิบ่ได้บ่ได้ลงคลิป เอ่อเรื่องเดียว ครับก็สิลงคลิปหลายๆเรื่อง ครับเกี่ยวกับอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้องครับผมนี่ผมก็สิพาพอพี่น้องลงลงไห้ลงลงไห้ลงหน้า ทางนี้นี่ทางหินแห่อย่างดีแหละแกน ครับต่อขน้ำนี่ตัวนี้น้ำท่วมมานี่เพียงหมู่นี่เพียงเฮาเข้าแล้ว <coughs> ปลาก็หลายพี่น้องครับผมปลาหลายครับ ทั้ง ฝั่งซ้ายขวาท่วมมาแล้วพี่น้องครับผม ขนาดอยู่ ของผมยืนนี่ก็เพียงเข้าเข้าแล้วครับอยู่ไหหน้านี่ก็ ฝากแอลแล้วพี่น้องเลยแอลแล้ว งูก็มี นะครับทางทางไป พี่น้องเบิ่งทางดูทางครับ เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดครับผมที่อยู่ในพื้นที่นี้ครับคงคงสิรู้จักดีเนาะพี่น้องเนาะครับคงสิรู้จักดีว่าหม่องนี้เป็นจุดใดอ่าหม่องนี้เจ้าของเคยมาบ่ครับผมแต่กี้สมัยแต่กี้เป็น ทางขี่โพครับพี่น้องครับผมเป็นทางขี่โพ ใส่ ไปตรงไปทาไปเอางัวไปตรงไปทาเอากล้วยสมัยที่มีแต่กล้วยครับส่วนมากเป็นกล้วยเอากล้วยไปตรงไปทาทางนี้เป็นขี่โพไปปุ่นละหอดตีนนนนนสีดาละพี่น้องครับผม เมืองทางนี้น้ำพี่น้องเมืองหลายๆทาง ครับน้ำท่วมกันมาหลายครับ ถ้าผมผมที่จำได้คือประมาณปี <coughs> ปีใดเนาะปีห้าสี่ ปีห้าสี่ปีใดนี่ครับที่น้ำท่วมกันหมดเลยครับแถวนี้สีขาวไปหมด นะพี่น้องสีขาวไปหมดแต่ว่าปีนี้ เริ่มสิลึกมาแล้วครับ ความลึกความลึก เพียงแอวแล้วเพียงแอวแล้ว โอ้ ลึกอีหลีครับ นี่ครับ ทางสัญจรไปมา อืด ลึกเลยครับลึกแล้ว ใกล้สิเพียงแอวแล้วครับ น้ำท่วมแห้งอีหลี คู่เบ็ดถ่วมมาเลยตอนนี้ อีใส่ด่างน้ำคู่เลยเลย โอ้โอ้ เหยียบน้ำ ใส่ยังพ่อใหญ่ใส่ด่างสิ ได้ปะ
ในปีนึงกัน
โอ้ปลาเข็ง
ไปเสียง
ใส่ด่างจากเส้น
ที่เส้นไปแล้ว
สี่เส้น ผมแม่กันใส่แต่ตั้งปุ่นเนาะทั้งตีนมันไหม
ไปยังอ่ะ
ปัจจุบันเบิ้งฉีกเดียนอยู่นี่
มองหมาเอาอยู่ว่า
เนี่ยเห็นพระอ้วนบอกกันแล้วว่า <coughs> จุดประสงค์ตัวนี้คือ สิไปเอาขี้กระเดียนละพี่น้องครับผม นี่น้ำเพีย เพียงแอวแล้วครับ คือบางมองกับเพียงแอว เปียกครับเพิ่มเปียก เปียกเลย มึงไข่หอยเชอรี่ ครับไข่หอยเชอรี่ขึ้นมาไข่พี่ ครับ นั่นก็ชมไปเรื่อยพี่น้องครับผมเบิ่งไปเรื่อย ขอบคุณ ผู้ติดตาม ครับผม แล้วก็ ขอบคุณล่วงหน้าผู้ที่จะติดตามเลยพี่น้องครับผม สิแหละครับผม ถ้าบ่มี บ่มีเวียกบ่มีหยังกะ เดี๋ยวครับพาพี่น้อง มาเบิ่งสถานที่ต่างๆครับมาเบิ่ง วิถี การไปไฮ่ไปนาไปทงไปทายังไดน้ำท่วมยังไดเนี่ยอู้เพีย ทางเส้นนี้ ไปโน่นครับ ไปหันกันไปเลี้ยวขวาเขาโน่น ตรงไปเป็น อ่าห้วยครับผมเป็นห้วยหนองฮู้ ยินข่าวว่าเพิ่นน้ำ สิเต็มห้วยแอ่งแล้วผม ปล่อยมาน้ำเตือนน้ำห้วยแอ่งมาพี่ก็ ท่วมบ้านเฮานี่ละ นี่โค่นกู้หลุมครับปกตินี่สูงครับอีหลี อันนี้ดำมาท่วมแล้วครับพี่น้อง <coughs> เอาเบิ้งพื้นเททางหน้าสร้างแดง อู้เหลือกอีหลี เชื่อ พี่น้องครับผม ดูครับดูท่านผู้ชมครับ เออขึ้นอันนี้คือพื้นที่ที่ อ่าบ่มีผลกระทบคักปานไหนพี่น้องครับผมพอเฮาบ่ได้อยู่ติดฝั่งซี่ครับบ่ได้ติดแม่น้ำใหญ่ ครับแต่ว่า มันนี่สิเป็นโขงชีมูลครับสมัยตะกี้มันบ่มีโขงชีมูลน้ำอาจสิไปพุ่นเลยได้ทันทีครับแต่ว่าอันนี้มีมีโขงชีมูลมากั้นประตูน้ำอาจสิ มี อ่าตะกอนมีเศษหญ้าเศษผักผักผักปอดผักตบผักบุ้งไปคลองไปค่า ครับก็เลยเฮ็ดให้น้ำไปบ่ได้สะดวกครับ ก็เลยเฮ็ดให้ขังอยู่จั่งซี้ล่ะครับผมแต่ก็บ่มีผลกระทบแบบว่า ถึงกับเสียหายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับผมครับแต่ว่า บ่พอเข้ากับบกทางนี้เพราะว่ามันบ่เป็นน้ำซี่หนุนครับ บ่พอเข้ากับบกครับเขาพวกนี้ก็คันบ่ท่วมคักนี่ก็บ่เสียหายแล้วพี่น้องครับผมก็ สามารถเกี่ยวได้อยู่ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางพุ่นครับผม ทางนี้เป็นเขา พร้อมเกี่ยวแล้วพี่น้องครับผมแต่ เป็นเขาหน้าปังพร้อมเกี่ยวแล้วครับแต่ว่า น้ำท่วมแล้วครับพี่น้องครับผม แต่ว่าท่วมบ่ทันมิดครับ คันน้ำลงนี่ก็สิ อ่าบ่ผลมีมีผลกระทบหยังหลาย แต่ว่าคันน้ำบ่ลงนี่ก็สิเน่าเลยพี่น้อง ครับ ครับเบิ่งไข่ไข่หอยเชอรี่ เดี๋ยว ขึ้นมาไข่ถึงผีเลย เบิ่งพี่น้องครับผม ท่านที่พร้อมพ่นจีเหรียญอยู่พี่น้องครับท่วมมาหมดเลย ครับท่วมมาหมด เดี๋ยว ต้นอยู่ข้างข้างถนนท่วม เพราะท่านพอพ่นจีเหรียญ อื้อ ยามมาไกลเตือพี่น้องเพียงเอวมาหมองหมองเพียงเอว หมองหมองเพียงเงาขา ครับจีเหรียญหายุ่งสีละตะเกา อะไรเป็นพ่น บ่มีครับ แต่หมด ตะเกาผมใส่เบ็ดน้ำขางนี่แหละ แต่ว่าใส่บ่ได้แล้วน้ำท่วมแล้ว อืม พ่นถึงหน้า คนที่หน้านี่ก็ ท่วมเหลือแต่พ่นถึงหน้าแหละพี่น้องครับผม หน้า เยล้านหน้า พญามาร หน้าเฮียอ้วน นี่ครับ หน้าสางแดงครับหน้า นี่แหละครับผมพี่น้องครับพี่น้องเพิ่นนี่แหละครับผม ยางมาไก่พี่น้องครับผมอู้ยเบิ่ง ข้างหลังผมที่ยางมาหน้าตาบานนี่นี่ครับฝ้ากระห้องพี่น้องครับผมยันฝนตกค่ำอยู่นี่ เอาย่างเบิ่งไป ว่าสิเอาขี้เดียนไป ใส่เบ็ดเปียกมันสิคือบ่พี่น้องครับผม น้ำกันเลิกคัก ย่างไปมาก หรือซื้อว่ากระแสน้ำนี่เขาไม่เรื่อยนะพี่น้องครับผม บ่ทันได้ลงอยู่ ฮึบฮึบ นี่ครับเขาหน้าปัง ท่วมแล้วครับผม ข้าเจ้าหมองใดขันอยู่ไก่หมองนี้ปลาปลาเมียปลาขาวนี่แหละปลาตะเพียนนี่แหละ จะขึ้นมากินเข่าได้พี่น้อง ใส่ด่างน้ำมันนี่บ่พลาดเลย ใส่นอพ่นได้นอพ่นว่า อันนี้เป็นโค้ง คุณเขาเป็นอ้นเขาเป็นอ้นสีดา อ่ะไปเรื่อยๆพี่น้องเพื่อน ครับผมสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้สำนีพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาตหาขี้เดียนพี่น้องครับผมบ่สะดวกครับเพราะว่า น้ำสูงครับพี่น้องครับผมเสียงครับโทรศัพท์หลุดมือตกมือเลยพี่น้องครับผม เดี๋ยว อันนี้กับบ่มีหยังหลายก็คือนำภาพบรรยากาศอัปเดตสถานการณ์ มือต่อมือครับผมให้เบิ้งพี่น้องครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คขี้เดียนพี่น้องครับผมครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนพี่น้องครับที่ติดตามแล้วก็เขามาชมตลอดพี่น้องครับผม จะได้กะอยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนพี่น้องเออ พบกันไหมครับสวัสดีครับ